ศอบต ผนึกกำลัง ปปส และผู้นำศาสนา ห้า จังหวัดชายแดนใต้ เดินหน้าวางแนวทางแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบบูรณาการ นายปิยะศิริ วัฒนวรางกูร รักษาการเลขาธิการ ศอบต พร้อมด้วยพันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมล เลขาธิการ ปปส ร่วมประชุมหารือกับประธานคณะกรรมการอิสลาม และผู้นำศาสนาในพื้นที่ เพื่อร่วมกันวางแนวทางเชิงป้องกัน และสร้างภูมิคุ้มกันให้ชุมชน ที่ประชุมเปิดเผยสถานการณ์ล่าสุดพบว่า ยาบ้ายังเป็นยาเสพติดที่ระบาดมากที่สุด คิดเป็น เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของกลางกว่า สองพันเก้าร้อย ล้านเม็ด ขณะที่ไอซ์และเฮโรอีนยังคงพบในพื้นที่ชายแดน โดยเฉพาะนราธิวาสและสตูล ซึ่งเป็นจุดเสี่ยงสำคัญ แม้จำนวนคดีโดยรวมลดลง สี่เปอร์เซ็นต์ แต่จำนวนผู้เสพกลับเพิ่มขึ้นกว่า ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สะท้อนถึงการเข้าถึงยาเสพติดที่ง่ายขึ้น ศอบต และปปส ย้ำความร่วมมือกับผู้นำศาสนาและชุมชน จะเป็นพลังสำคัญในการสร้างสังคมปลอดยาเสพติดอย่างยั่งยืนในพื้นที่ชายแดนใต้